โยมทั้งหลายเอ๋ย โลกนี้น่ะ มันไม่ได้มีแค่สิ่งที่เรามองเห็น มันยังมีสิ่งที่มองไม่เห็น แต่ตามเราตลอด สิ่งนั้นเรียกว่ากรรม หลายคนอาจมองว่า การที่ผู้หญิงคนหนึ่งไปมีอะไรกับพระ ก็แค่เรื่องของสองคน แต่ในสายตาของธรรมะ มันไม่ใช่เรื่องเล่นเลยนะโยม เพราะสิ่งที่สูญเสียไม่ใช่แค่ศีลของพระ แต่คือศรัทธาทั้งวัด ทั้งศาสนา ทั้งใจของชาวบ้าน พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า กัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรม เราจะพ้นกรรมไม่ได้เลย ถ้าเรายังทำกรรมซ้ำๆอยู่ สีกาที่ยอมมีความสัมพันธ์กับพระ อย่าคิดว่ามันเป็นเพียงความรักหรือความผูกพัน แต่มันคือการลบหลู่พระธรรมวินัย คือการทำลายผ้าเหลือง คือการลากพระลงจากธรรมะให้กลับไปเป็นสามัญชนที่เต็มไปด้วยตัณหา โยมลองคิดดูเถิด พระเปรียบเสมือนพ่อแม่แห่งธรรม ผู้หญิงที่ไปร่วงหลับนอนกับพระ ก็เปรียบเหมือนลูกสาวที่ร่วมทางกับครูบาอาจารย์ มันไม่ใช่แค่บาป แต่มันคือความวิบัติของวินัยสงฆ์ ตถาคโต สัมมาสัมพุทโธ วินยังปรมังวทติ พระตถาคตตรัสว่า วินัยนั้นสำคัญยิ่ง บาปตรงนี้เป็นบาปอกุศลกรรมหนัก เรียกว่าปาราชิกในฝ่ายสงฆ์ แต่ในฝ่ายฆราวาสก็ยังมีผลเช่นกัน ผู้หญิงที่รู้ว่าเขาเป็นพระ แต่ยังยินยอมร่วมเสพกาม จะได้ชื่อว่าทำลายศาสนาโดยเจตนา ซึ่งจะส่งผลทั้งในปัจจุบันและในอบายภูมิภายหน้า โยมจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม แต่คนที่เคยทำแบบนี้ในชาตินี้ ในชาติต่อไปจะต้องเวียนว่ายในภพของเปรตหญิง หรือสัตว์นรกที่มีทุกขเวทนาไม่รู้จบ ในพระไตรปิฎก เล่าเรื่องภิกษุณีผู้เคยเป็นภรรยาพระภิกษุในอดีตชาติ แม้เกิดมาใหม่จะบวชก็ยังถูกกรรมเก่าตามมาลงโทษ เจ็บปวดทั้งกายทางใจ แม้ภายนอกจะดูศรัทธา แต่ภายในจิตกลับถูกไฟกรรมเผาผลาญตลอดเวลา โยมเอ๋ย อย่าไปคิดว่าแค่ครั้งเดียวแล้วไม่เป็นไร กรรมไม่เคยลืม แม้ตัวเจ้าจะลืม แม้คนรอบข้างจะลืม แต่กรรมจะเก็บไว้ในบัญชีวิบากของจิตเสมอ แล้วบางคนยังคิดเข้าข้างตัวเองว่า เขาก็รักกัน พระก็มีใจ แต่โยมจ๋า รักที่ทำลายธรรมะ มันไม่ใช่รักบริสุทธิ์เลย มันคือราคะที่ปลอมตัวมาเป็นความรัก มันคืออวิชชาที่สวมหน้ากากแห่งความเข้าใจ แต่เบื้องหลังคือไฟ ไฟที่จะเผาใจทั้งสองฝ่ายให้ร้อนระอุไปชั่วกับกัน คนที่รักพระจริงๆ จะไม่ดึงท่านออกจากธรรม แต่จะประคองใจตัวเองให้อยู่ในศีล จะภาวนาให้ท่านเจริญ ไม่ใช่พังเพราะตน โยศีลวันโตสุขังปัสสติ ผู้มีศีลย่อมเห็นความสุขที่แท้จริง แล้วสุดท้าย โยมรู้ไหม ว่าอะไรน่ากลัวที่สุด ไม่ใช่บาปที่พระทำ แต่คือความไม่รู้ของโยมที่ยังคิดว่าตนไม่บาป จงตื่นเถิดโยมเอ๋ย อย่าหลับไหลในตัณหา อย่าย่ำยีศาสนาด้วยความหลงผิด หากเผลอทำไปแล้ว จงกราบขอขมา จงรักษาศีล จงหมั่นภาวนา กะตังกะระนียัง สิ่งที่ทำผิดไปแล้ว จงแก้ไข อัตนาโจตยตานัง จงเตือนตนด้วยตนเองเถิด อย่าให้บาปพาเราไปเกิดในที่ที่แม้แสงแห่งธรรมก็ส่องไม่ถึง จบเถิดโยมเอ้ย จบการทำบาป แล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยศรัทธาในพระธรรมเถิด สาธุ